อริยบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชาอริยบุคคลจะเจตนางดเว้นจากมิจฉาอาชีวะพิขุทั้งหลายบรรดาองค์ทั้งเจ็ดนั้นสัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าก็สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าเป็นอย่างไรคือพิขุรู้จักมิจฉาอาชีวะว่ามิจฉาอาชีวะ รู้จักสัมมาอาชีวะว่าสัมมาอาชีวะความรู้ของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิพิกุทั้งหลายก็มิจฉาอาชีวะเป็นอย่างไรคือการโกงการล่อลวงการตลบตะแลงการยอมมอบตนในทางผิดการเอาลาบต่อลาบนี้มิจฉาอาชีวะพิกุทั้งหลายก็สัมมาอาชีวะเป็นอย่างไร พิคุทั้งหลายเรากล่าวสัมมาอาชีวะเป็นสองอย่างคือสัมมาอาชีวะที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญเป็นผลแก่ขันอย่างหนึง่งสัมมาอาชีวะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มักอย่างหนึ่งพิขุทั้งหลายก็สัมมาอาชีวะที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญ ให้ผลแก่ขันเป็นอย่างไรคืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมละมิจฉาอาชีวะเลียงชีพด้วยสัมมาอาชีวะพิกุทั้งหลายนี้สัมมาอาชีวะที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันพิกุทั้งหลายก็สัมมาอาชีวะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มัก เป็นอย่างไรพิกุทั้งหลายความงดความเว้นเจตนางดเว้นจากมิจฉาอาชีวะของพิกุผู้มีจิตไกลค่าศึกมีจิตหาอาสวะมิได้รั่งพร้อมด้วยอริยมรรคเจริญอริยมรรคอยู่นี้แลสัมมาอาชีวะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มรรคพิกุนั้น ย่อมพยายามเพื่อละมิจฉาอาชีวะเพื่อบรรลุสัมมาอาชีวะความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะพิกุนั้นมีสติละมิจฉาอาชีวะได้มีสติบรรลุสัมมาอาชีวะอยู่สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติด้วยอาการนี้ทำสามประการนี้คือสัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะ สัมมาสติย่อมห้อมล้อมเป็นไปตามสัมมาอาชีวะของพิขุนั้นพิขุทั้งหลายบรรดาองค์ทั้งเจ็ดนั้นสัมมาทิฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าก็สัมมาทิฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าอย่างไรคือเมื่อมีสัมมาทิฐิสัมมาสังกัปปะจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาวาจาสัมมากรรมตะจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมากรรมันตะสัมมาอาชีวะจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมาอาชีวะสัมมาวายมะจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมาวายมะสัมมาสติจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมาสติสัมมาสมาธิจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมาสมาธิ สัมมาญานะจึงพอเหมาะได้เมื่อมีสัมมาญานะสัมมาวิมุตติจึงพอเหมาะได้พิกุทั้งหลายด้วยประการนี้แลพระเสขะผู้ประกอบด้วยองคปดจึงเป็นพระอาหารหันต์ผู้ประกอบด้วยองคสิบพิกุทั้งหลายบรรดาองค์ทั้งเจนั้นสัมมาทิฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าก็สัมมาทิฐิ ย่อมเป็นธรรมนำหน้าอย่างไรคือผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาทิฏฐิได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอนเนกบรรดามีเพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาทิฏฐิสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอนเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัย ผู้มีสัมมาสังกัปปะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาสังกัปปะได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอนเนกบรรดามีเพราะมิจฉาสังกัปปะเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาสังกัปปะสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอนเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาสังกัปปะเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาวาจา ย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาวาจาได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอนเนกบรรดามีเพราะมิจฉาวาจาเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาวาจาสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอนเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาวาจาเป็นปัจจัยผู้มีสัมมารกรรมมันตะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉากกรรมมันตะได้ ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นเอเนกบรรดามีเพราะมิจฉากรรมมันตะเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมารกรรมมันตะสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นเอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมารกรรมมันตะเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาอาชีวะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาอาชีวะได้ ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาอาชีวะเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาอาชีวะสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาอาชีวะเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาวายมะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาวายามะได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามี เพราะมิจฉาวายามะเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาวายามะสลัดได้แล้วและกุศลธร,รรมเป็นอนเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาวายามะเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาสติย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาสติได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอนเนกบรรดามีมาเพราะมิจฉาสติเป็นปัจจัยนั้น ก็เป็นอันผู้มีสัมมาสติสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาสติเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาสมาธิย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาสมาธิได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาสมาธิเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาสมาธิสลัดได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาสมาธิเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาญาณนะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาญาณะได้ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาญาณะเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาญาณะสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ เพราะสัมมาญาณะเป็นปัจจัยผู้มีสัมมาวิมุตย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาวิมุตได้ทั้งอกุศลธรรมเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาวิมุตเป็นปัจจัยนั้นก็เป็นอันผู้มีสัมมาวิมุตสลัดได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอนเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาวิมุตเป็นปัจจัยพิกุทั้งหลาย ด้วยประการนี้แลจึงเป็นธรรมฝ่ายกุศลยีสยิฝ่ายอากุศลยีสยชื่อธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะอันเราให้เป็นไปแล้วสมณะหรือพราหมณ์หรือเทวดาหรือมารหรือพรมหรือใครๆในโลกจะให้เป็นไปไม่ได้พิกุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่งพึงสำคัญที่จะติเตียนคัดขาน ธรรมะบรรยายมหาจัตตารีสกะนี้การกล่าวก่อนและการกล่าวตามกันสิบประการอันชอบด้วยเหตุของสมณะหรือพรามผู้นั้นย่อมถึงฐานะหน้าตำหนิในปัจจุบันเทียวถ้าใครติเตียนสัมมาทิฏฐิเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณะพรามผู้มีมิจฉาทิฏฐิถ้าใครติเตียนสัมมาสังกัปปะ เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณะพราหม์ผู้มีมิจฉาสังกัปปะถ้าใครติเตียนสัมมาวาจาเขาก็ต้องบูชาสรนเสริญท่านสมณะพราหมณ์ผู้มีมิจฉาวาจาถ้าใครติเตียนสัมมากัมมันตะเขาก็ต้องบูชาสรนเสริญท่านสมณะพราหมณ์ผู้มีมิจฉากัมมันตะถ้าใครติเตียนสัมมาอาชีวะ เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณะพราหมณ์ผู้มีมิจฉาอาชีวะถ้าใครติดเตียนสัมมาวายมะเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณะพราหมณ์ผู้มีมิจฉาวายามะถ้าใครติดเตียนสัมมาสติเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณะพราหมณ์ผู้มีมิจฉาสติถ้าใครติดเตียนสัมมาสมาธิ เขาก็ต้องบูชาสรนเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาสมาธิถ้าใครติเตียนสัมมาญาณะเขาก็ต้องบูชาสรนเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาญาณะถ้าใครติเตียนสัมมาวิมุติเขาก็ต้องบูชาสันเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาวิมุตพิขุทั้งหลาย สมณะหรือพรามพวกใดพวกหนึ่งพึงสำคัญที่จะติเตียนคัดค้านธรรมะบรรยายมหาจัตตารีสกะนี้การกล่าวก่อนและการกล่าวตามกันสิทธิประการอันชอบด้วยเหตุของสมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นย่อมถึงฐานะหน้าตาหนิในปัจจุบันเที่ยวพิกุทั้งหลายแม้พวกอัศและพวกพัญญะชาวอุกะละชนบท ซึ่งเป็นอเหตุตุกวาทะคือความเชื่อว่าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วอากิริยะวาทะคือเชื่อว่าผลของการทำดีทําชั่วไม่มีนัตถิกวาทะคือเชื่อว่าไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีชาติหน้าไม่มีอะไรอีกหลังจากตาย ก็ยังสำคัญที่จะไม่ติเตียนไม่คัดค้านธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะนั่นเพราะเหตุไรเพราะกลัวถูกนินทาถูกว่าร้ายและถูกก่อความ